ขายก๋วยเตี๋ยวไปนี่ล่ะติ <laughs> ไปเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วได้รับจ้างไสบ่ได้แล้วขาก็บ่ดี
จะมันรวยหรอกเศร้า
<laughs> มันบ่แม่นรวยดอก มันก็เฮ็ดมีมีมีแล้วเฮ็ดแล้วมันก็เบิดไป มันก็ได้หาเริ่มหากินใหม่ เริ่มต้นใหม่คือเก่าล่ะ ดีที่ว่าได้เฮ็ดไว้แล้ว สมัยแต่กี้ไปกรุงเทพเนาะ ข้อยไปข้อยไปจนจนเด็กน้อยบ่รู้จักข้อยเลยเดะข้อยไปแต่
บ่เรื่อง
พ.ศ. ยี่สิบ ยี่สิบ
พอเรื่องรวยแล้วเศร้าเฮ็ดมีแต่คนคิดผิด
หก โอ๊ย <laughs> รวยแล้วซะเขาเจ้าเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดน้ำแข็งน่ะ เขาเจ้ารวยบ่หมู่เจ้าว่า
เพิ่นยังเฮ็ดต่ออยู่เลย
เพิ่นก็มีหลาย เพิ่นมีหลายกว่าเราเพิ่นก็เป็นหลายคักกว่าเรา <laughs> เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> เพิ่น เพิ่นบริหารเป็นเนาะเพิ่นก็อยู่ได้เนาะ
เห็นบ่มีบาทอ่ะ ไม่หาเอ้ยเงินเดือนมึงออกปุ๊บมึงหยุดปั๊บเลย มึงหากินนี่หว่าไม่หาเก็บ
<laughs> เออ
งานของเราอีดี ดูนี่น่ะ วันเสาร์เงินมันออก
<laughs>
วันอาทิตย์มันหยุดวันจันทร์ไม่มา มาวันอังคารวันศุกร์
<laughs> เออ
นี่งานออนเลย
ตุข้อยไปรับจ้างกรุงเทพแต่กี้ ข้อยได้ซื้อฮอดนาเดะ ซื้อที่อ้อมเรือนนี่ข้อยก็ได้ซื้อเดะ ไปคักไปแน่อีหลีเดะไปจนว่าไทบ้านลืมเลยเดะ
หาคักๆ
แม่นญ้อนญ้อนเราบ่มีหยังมาก่อนเดะเราก็เลยตั้งใจเดะ เขาเจ้าสั่งโอสามมื้อสามคืนเนี่ยอยู่ย่างออกมาจากโรงงานออกมาเนี่ยจนว่าแผ่นดินเหลียงเดะ เฮ็ดงานเย็บหน้ารองเท้าส่งนอกสมัยแต่กี้เนาะ ค่าแรง วันละวันละเจ็ดสิบห้าบาท <laughs> เฮ็ดตั้งแต่ปี อยู่โรงงานนี่แปดปี ไปเฮ็ดงาน บริษัท ทำความสะอาดอยู่อีกสามปีสี่ปี โอ๊ยไปโดนคัก ลางคนลางคนไปกรุงเทพนี่มีแฟนมีลูกมีเต้ามีครอบครัวมาพร้อมเดะ
นะครับ
เรือนตุข้อยไปบ่มีจักคน นอกจากสิว่าสิมา หามาขอกันเลยเที่ยเดียว ตุคือไปคักไปแน่แท้ อันซุมอันซุมที่เพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่าเนี่ย เพิ่นสิเอาซองไปแจกบ่เห็นตุข้อยดอก บ่เห็นเลย อีหลีเดะผู้เพิ่นยังเว้าเลยว่าซุไปอยู่จั่งใดซุไปอยู่ไส คนอื่นนี่โอ๊ยม่วนกันตึมๆอยู่พู้นแหล้วยามอั่นยามผ้าป่า <laughs>
เออมึงอยู่ไปไถนาเลย มึงก็ลำบาก
ความจนเนาะ ต้องมีมานะต้องมีความอดทนเดะ